เด้ <laughs> ได้มุมขายของแล้วนะคะ ได้มุมไลฟ์สดขายของแล้ว หา หาที่หามุมไลฟ์สดขายของได้เลี้ยงลูกไปด้วย ได้แล้วเดี๋ยวเอาห้องที่ เป็นห้องเสื้อผ้านะคะ เอาตู้เสื้อผ้าไปไว้กับที่นอนตรงนู้น ตรงนี้ก็ทำเป็นห้องไลฟ์สดขายของนะคะ ขายเสื้อผ้ามือสอง ที่พูดว่าที่ที่พูดมาว่าจะขายของนี่คือดายังไม่ได้ ดายังไม่มีเงินลงทุนนะคะ ยังไม่มีเงินลงทุนสักบาทหนึ่งเลย ยังไม่มีราว ยังไม่มีไม้แขวน ยังไม่มีหุ่น แล้วก็ยังไม่มีเสื้อผ้าที่ว่านั่นด้วย <laughs> ต้องไปหายืมเงินก่อน ได้ที่แล้ว เพราะว่า ทดลองทดลองดูแล้วว่าเลี้ยงก้องภพตรงนี้ได้ก้องภพไม่งอแง เพราะว่ามีแอร์มีแอร์ อยู่ในห้องนอนเลย ตอนนี้ก็หลับอยู่ ตอนนี้ก้องภพหลับอยู่แบบหลับดีมากเลย ปกติก็ให้ก้องภพหลับอยู่ที่ข้างล่างนะคะ ไม่มีแอร์ เนี่ยแล้วก็เอาตู้เสื้อผ้าที่ อยู่ตรงห้องฝั่งโน้นแล้วก็เอามาไว้มาอัดเอาไว้ตรงนี้หมดเลย เนี่ย แล้วก็แล้วก็ ทำตรงโน้นให้เป็นห้อง ตอนนี้ยังรก เนี่ยค่ะ ตอนนี้ก้องภพเล่นเอาไว้ยังรกอยู่ เดี๋ยวเปิดไฟอีกรอบ ห้องก็ไม่ได้ใหญ่หรอก แต่ว่า ได้เลี้ยงลูกไปด้วย ได้ขายของไปด้วยก็โอเคแล้วล่ะ ลูกไม่ร้อนลูกก็อยู่ได้แล้วล่ะตรงเนี้ย ตอนนี้ยังโล่งอยู่เลย ยังไม่มีอะไรเลยอ่ะ ยังไม่มีงบที่จะซื้อมาวางเลยนะคะ ซื้อก็ไม่ไม่ได้เยอะหรอกก็แค่ชิ้นละสองร้อยกว่าบาทสามร้อยกว่าบาทนั่นแหละซื้อมาเป็นราวแขวนเสื้อ แล้วก็มีชั้นพับเสื้อ แล้วก็มีหุ่น ก็แล้วก็มีอีกอะไรอีก มีไม้แขวนเสื้อใช่ ขาดไม่ได้ ขาดก็ได้ไม่ได้ขาดถ้าขาดถ้าไม่มีงบก็ไม่ต้องซื้อก็ได้ ก็แค่แบบว่ากล่องเอาก็ได้กล่องแล้วก็ยกขึ้นมาโชว์ให้เขาดู นี่นะคะ ไม่ยังไม่มีทุนนะคะ ต้องรออีก โอ้ยอยากขายเลยเห็นแล้วก็อยากขายเลย เดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้วเดี๋ยวดาจะอัปเดตให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ดีใจก็ได้ด้วยนะคะ <laughs> ให้ดาขายที่ดีนะคะ ดาจะไลฟ์สดขายเสื้อผ้าเป็นเสื้อผ้ามือสองนะคะ ขายตัวละสิบบาทยี่สิบบาทไม่แพงค่ะ หาอะไรได้เข้าบ้าน ไฟก็ยังไม่มี ไฟนี่สำคัญเลยเวลาไลฟ์สดอะ